ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากรถเข็นไปที่เตียงโดยพยาบาลหนึ่งคน เข็นรถเข็นไปใกล้เตียงของผู้ป่วย ล็อกล้อรถเข็น จากนั้นนำที่วางเท้าขึ้น บอกให้ผู้ป่วยทราบถึงการเคลื่อนย้าย พยาบาลก้าวเท้าไปข้างหน้า สอดแขนเข้าใต้รักแร้ของผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยประสานมือที่ต้นคอของพยาบาล พยาบาลออกแรงเคลื่อนผู้ป่วยไปนั่งบนเตียง จัดให้ผู้ป่วยนอนในท่าที่สุขสบาย ขั้นตอนการทำแผลแบบแห้ง Dry Dressing ตรวจสอบแผนการรักษาของแพทย์ แนะนำตัวแก่ผู้ป่วย และตรวจสอบรายชื่อของผู้ป่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารี เมืองเกต เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี คุณชื่ออะไรคะ
จุฑารัตน์ สนสันโชคค่ะ
ค่ะ คุณจุฑารัตน์คะวันนี้ดิฉันจะมาทำแผลตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะ เพื่อลดอาการติดเชื้อของบริเวณบาดแผลค่ะ
ผูกผ้าปิดปากและจมูก สวมถุงมือกรณีบาดแผลมีสิ่งคัดหลั่ง เปิดแผลเพื่อประเมินบาดแผลเกี่ยวกับลักษณะ ขนาด ตำแหน่ง และสิ่งคัดหลั่ง ล้างมือให้สะอาด เปิดชุดทำแผล โดยใช้หลักปราศจากเชื้อ จัดอุปกรณ์ทำแผลเพื่อสะดวกในการใช้จับ เตรียมน้ำยาและอุปกรณ์ในการทำแผล การทำแผลแบบแห้ง ใช้แอลกอฮอล์ 70% เทใส่สำลี 1-2 ก้อน และใช้นอร์มอลซาไลน์ 0.9% เทใส่สำลี 1-2 ก้อน ในช่องของชุดทำแผลแต่ละช่อง ผู้ทำแผลวางชุดทำแผลไว้ด้านที่ไม่ถนัดของลำตัวผู้ทำ และวางภาชนะใส่สิ่งปนเปื้อนจากแผลไว้ด้านที่ถนัด ผู้ทำแผลใช้มือทั้งสองข้างจับฟอร์เซปเพื่อจับอุปกรณ์ในชุดทำแผล ใช้ทูธฟอร์เซปคีบสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดรอบแผลจากด้านในออกด้านนอกแผลกว้างประมาณ 3 นิ้วจนสะอาด ใช้สำลีชุบนอร์มอลซาไลน์ล้างแผลให้สะอาด ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซให้เหมาะสมกับขนาดแผล ตำแหน่ง และลักษณะของบาดแผล ใช้พลาสเตอร์ปิดทับผ้าก๊อซในแนวตามขวางของลำตัวผู้ป่วย สิ้นสุดการทำแผล จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และจัดท่าให้ผู้ป่วยสุขสบาย ให้คำแนะนำในการดูแลบาดแผล นำอุปกรณ์ในการทำแผลไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อโรค และเก็บของใช้อื่นๆเข้าที่ ลงบันทึกในแบบบันทึกทางการพยาบาลเกี่ยวกับตำแหน่งและลักษณะของแผล ชนิดของการทำแผล ขั้นตอนการฉีดยา IM Intramuscular Injection ตรวจสอบใบแจ้งการให้ยา Medicine Sheet หรือคาเด็กยาฉีดให้ถูกต้องตามแผนการรักษาของแพทย์ ถามชื่อนามสกุลผู้ป่วยให้ตรงกับชาร์ตฉีดยา บอกให้ผู้ป่วยทราบและอธิบายวัตถุประสงค์การฉีดยา
จะมาทำการฉีดยาตามคำรักษาของแพทย์นะคะ
จัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสมสำหรับการฉีดและท่าที่ผ่อนคลาย เตรียมอุปกรณ์ในการฉีดยาไปที่เตียงผู้ป่วย เตรียมยาฉีดตามคำสั่งแพทย์ และนำยาฉีดใส่ในเทร นำมาที่เตียงผู้ป่วย ล้างมือให้สะอาด เปิดผ้าบริเวณที่จะฉีดให้เหมาะสม ไม่เปิดเผย วัดตำแหน่งที่ฉีด สำหรับการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อตะโพก มีวิธีการวัดอยู่ 3 วิธี วิธีที่ 1 แบ่งกล้ามเนื้อตะโพกข้างที่ฉีดยาออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน โดยมีขอบเขตดังนี้ ด้านบนคือแนวสันกระดูกเชิงกราน Iliac Crest ด้านล่างคือรอยทบใต้ก้น Gluteal Fold ด้านข้างคือแนวกลางและด้านข้างลำตัว ตำแหน่งที่ใช้ฉีดคือภายในมุมบนด้านนอก และอยู่ต่ำจากสันกระดูกเชิงกราน Iliac Crest 2-3 นิ้ว วิธีที่ 2 ให้มโนภาพเส้นตรงที่ลากจากปุ่มใหญ่กระดูกโคนขาไปยังปุ่มแหลมบนด้านหลังของกระดูกเชิงกราน Posterior Superior Iliac Spine เส้นตรงนี้จะอยู่ด้านข้างลำตัวขนานกับเส้นประสาทเซียติก ตำแหน่งฉีดยาอยู่ด้านข้างลำตัว และอยู่เหนือเส้นประสาทเซียติก วิธีที่ 3 ให้มโนภาพเส้นตรงที่ลากจากปุ่มแหลมบนด้านหน้ากระดูกเชิงกราน Anterior Superior Iliac Spine มายังกระดูกก้นกบ แล้วแบ่งเป็น 3 ส่วน ตำแหน่งที่ใช้ฉีดคือส่วนที่ 1 นับจากปุ่มแหลมบนด้านหน้าของกระดูกเชิงกราน ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดตำแหน่งที่จะฉีด โดยเริ่มจากตำแหน่งแทงเข็มวนออกนอกให้กว้างเพียงพอ จับกระบอกฉีดยาในแนวนอน หมุนหัวเข็มให้แน่น ปลายบ่าเข็มอยู่ในแนวเดียวกับสเกล ตรึงผิวหนังส่วนที่จะฉีดให้ตึง จับกระบอกฉีดยาเช่นเดียวกับการจับปากกา แล้วแทงเข็มอย่างรวดเร็ว โดยทำมุมกับผิวหนัง 90 องศา เปลี่ยนมือข้างที่ตรึงผิวหนังมาจับหัวเข็มกับกระบอกฉีดยาให้แน่น ทดสอบปลายเข็มว่าอยู่ในหลอดเลือดหรือไม่ โดยดึงลูกสูบขึ้นมาเล็กน้อย ถ้ามีเลือดออกมาให้ดึงเข็มขึ้นมาเล็กน้อย และดึงลูกสูบดูอีกครั้งว่ามีเลือดออกหรือไม่ ถ้ามีให้เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ ดันน้ำยาเข้าไปช้าๆ ในแนวการฉีดเดิม เมื่อฉีดยาหมด ให้เลื่อนมือข้างถนัดถือกระบอกฉีดยาเช่นเดียวกับขณะแทงเข็ม มือข้างที่ไม่ถนัดหยิบสำลีแห้ง วางไว้เหนือตำแหน่งแทงเข็ม ดึงเข็มออกเร็วๆ ในทิศทางเดียวกับที่แทง กดสำลีตรงตำแหน่งที่แทงสักครู่ ปิดผ้าให้ผู้ป่วยและจัดท่าให้สุขสบาย นำของใช้ไปทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ล้างมือให้สะอาด ลงบันทึกการให้ยาในใบบันทึกการใช้ยาและชาร์ตฉีดยา ขั้นตอนการฉีดยา ID Intradermal Injection ตรวจสอบชาร์ตผู้ป่วยและคาเด็กยาฉีดให้ถูกต้องตามแผนการรักษาของแพทย์ ถามชื่อนามสกุลผู้ป่วยให้ตรงกับชาร์ตยาฉีดและตรวจสอบป้ายข้อมือ บอกให้ผู้ป่วยทราบและอธิบายวัตถุประสงค์การฉีดยา เตรียมอุปกรณ์ในการฉีดยาไปที่เตียงผู้ป่วย เตรียมยาฉีดตามคำสั่งแพทย์ และนำยาฉีดใส่ในเทรย์ นำมาที่เตียงผู้ป่วย จับกระบอกฉีดยาในแนวนอน หมุนหัวเข็มให้แน่น ปลายบากเข็มอยู่ในแนวเดียวกับสเกล ไล่อากาศออกจากกระบอกฉีดยา โดยยกตั้งฉากและค่อยๆเลื่อนลูกสูบเข้าไปในกระบอกฉีดยาช้าๆ จนไม่มีฟองอากาศ แล้วนำใส่เทรย์บรรจุกระบอกฉีดยา ล้างมือให้สะอาดก่อนเตรียมยา วัดตำแหน่งที่ฉีด ทำการฉีดบริเวณท้องแขนของผู้ป่วย โดยจะแบ่งท่อนแขนด้านล่างออกเป็น 3 ส่วน และทำการฉีดที่บริเวณส่วนที่ 2 ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดตำแหน่งที่จะฉีด โดยเริ่มจากตำแหน่งแทงเข็ม วนออกนอกให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 นิ้ว ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดตรึงผิวหนังส่วนที่จะฉีดให้ตึง ถือกระบอกฉีดยาวางเกือบขนานกับผิวหนัง ทำมุมกับผิวหนังประมาณ 5-15 องศา หมุนรอยบากที่ปลายเข็มให้หงายขึ้น แทงเข็มไปในผิวหนังให้ผ่านชั้นหนังกำพร้าเข้าไปที่ชั้นหนังแท้ แทงเข็มลึกประมาณ 2-3 มิลลิเมตร ขณะดันลูกสูบจะเกิดแรงต้านเล็กน้อย ถ้าไม่พบแรงต้านแสดงว่าแทงเข็มลึกเกินไป เมื่อยาเข้าไปจะมองเห็นตุ่มนูนเล็กๆ จากนั้นดึงเข็มออกเร็วๆ แล้วใช้สำลีแห้งกดเบาๆ ตรงตำแหน่งฉีดยาสักครู่ ห้ามนวดหรือคลึงตำแหน่งที่ฉีดยา ภายหลังฉีดยาให้ใช้ปากกาขีดวงรอบตุ่มนูนเพื่อให้สามารถอ่านผลได้ นำของใช้ไปทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย พูดคุยซักถาม ให้คำแนะนำการปฏิบัติตนภายหลังฉีดยา ลงบันทึกการให้ยาในใบบันทึกการใช้ยาหรือชาร์ตฉีดยา